สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถ1คันนะครับเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ที่จัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถอยู่ที่ 809,000 บาทตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับดอกเบี้ย 0% นานถึง 5 ปี เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวรถมีความน่าสนใจตรงไหนแล้วก็มีแต่งอะไรบ้างพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ XLS นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดสำหรับด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นกระจังหน้าเป็นเส้นคู่นะครับ สีเทา พร้อมแผงรังผึ้งขนาดใหญ่ มาพร้อมกับดวงไฟคู่หน้าที่จะมีขนาดใหญ่ มี Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C และมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ หลอดไฟที่ให้มาจะเป็นหลอด LED ด้วยให้ลำแสงสีขาวสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน ด้านล่างมีเพิ่มเติมไฟตัดหมอกจากโรงงาน พร้อมเส้นคาดโครเมียมได้ความหรูหราจากการใช้งาน สำหรับด้านข้างตัวรถนะครับ ได้คิ้วล้อแบบแนบขนาด 3 นิ้ว สีดำนะครับป้องกันริ้วรอยจากการใช้งานได้ดีนะครับ และเดิมจะเป็นล้อ 17 คันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 18 ของรุ่นสปอร์ตนำมาใส่ให้เลยนะครับมาพร้อมกับสเปคยาง 255 55 R18 นะครับเป็นอลูมิเนียมปัดเงาลาย 6 ก้านนะครับ รุ่น XLS จะได้ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD และ ESP ระบบป้องกันการลื่นไถลมาพร้อมนะครับ สำหรับกระบะแคปจะเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับ ด้านข้างตัวรถมีบันไดข้างจากโรงงานพร้อมนะครับตัวบันไดก็จะมีขนาดใหญ่ออกแบบมีร่องระบายน้ำให้นะครับป้องกันการลื่นและทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับเหยียบได้เต็มฝ่าเท้า ที่แก้มรถก็จะมี ครีบระบายความร้อนจากด้านข้างนะครับพร้อมเส้นคาดโครเมียมได้ความหรูหรา กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างจะเป็นสีเทามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีระบบปรับไฟฟ้าด้วย มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีกุญแจรีโมทพร้อมตัวรีโมทมีระบบฝังชิปโดยกุญแจเป็นแบบ Immobilizer ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าติดตั้งกันสาดประตูนะครับตัวฟิล์มเราสามารถเลือกระดับความเข้มได้ 40 60 หรือ 80 นะครับ ท้ายกระบะจะมีขนาดใหญ่กว้างและลึกนะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆบรรทุกได้สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะท้ายกระบะมีบันไดเหยียบขึ้นหยิบสัมภาระจากท้ายรถด้วยมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา กันชนหลังมีมาพร้อมนะครับจากโรงงาน ฝาท้ายดีไซน์ใหม่ มีกล้องช่วยถอยจอดซ่อนอยู่ในโลโก้กลางนะครับและมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย ได้ความหรูหราและได้ความปลอดภัยในยามค่ำคืนนะครับเพราะว่าไฟ LED เห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวไฟเพิ่มเติมตัวครอบไฟสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวไฟด้านท้าย เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ สำหรับภายในรถคันนี้นะครับตัวแคปของ Ford จะเปิดแคปได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาและสังเกตตัวแคปเปิดได้กว้างเกือบ 90 องศาด้วย ภายในเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับแต่ว่าตัวเบาะจะเป็นทรงสปอร์ตโอบกระชับนะครับกรณีที่เราขับด้วยความเร็วจะรู้สึกมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น คอนโซลกลางสีเงินให้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแบบ3ก้านลายสปอร์ตนะครับมีบังคับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้ ตัวจอนะครับเป็นจอเรือนไมล์แบบจอสี เป็นจอดิจิตอลเมนูภาษาไทยนะครับและจอกลางก็จะเป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบทัชสกรีนเมนูภาษาไทยขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Plus ได้นะครับเผื่อเราสั่งงานสตาร์ทรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยหรือค้นหาตำแหน่งตัวรถจากมือถือได้นะครับ และรองรับ Apple CarPlay Android Auto สำหรับด้านล่างก็จะเป็นตัว เครื่องปรับอากาศนะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับทั้ง USB USB-C มีปุ่มระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ อันนี้ทำงานอัตโนมัตินะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ถึง4โหมดคันนี้นะครับ เลือกโหมดการขับขี่ได้เช่นโหมดธรรมดานะครับหรือโหมดปกติ โหมดประหยัดน้ำมันโหมดถนนลื่น สามารถทำได้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ6สปีด คันนี้ระบบความปลอดภัยมีทั้ง Airbag นะครับคู่หน้า มีระบบเบรก ABS สวิตช์ไฟก็จะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับแล้วก็มีปุ่ม ปรับลำดับตัวมุมองศาของไฟหน้าด้วยเพราะว่ารถเราสูงนะครับเผื่อเราวิ่งตามรถคันเล็กเราก็สามารถปรับให้ต่ำลงได้นะครับ และคันนี้เพิ่มเติมตัว ที่เก็บแก้วน้ำให้เดิมจะเป็นกล่องเปล่านะครับคันนี้เพิ่มเติมตัว ที่เก็บแก้วน้ำให้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเดิมจะมี ตัวคู่กลางเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แผงประตูนะครับ ที่เท้าแขนเป็นแบบนิ่มนะครับ soft case และมี central lock พร้อมนะครับกระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นแบบ one touch ด้วยนะครับกด1ครั้งขึ้นกด1ครั้งลงนะครับ ด้านเบาะแคปเพิ่มเติมตัวเบาะแคปให้กับคุณลูกค้านะครับและ มีกล่องออกแบบเป็นกล่องเก็บของแล้วก็มีตัวจุดชาร์จไฟให้นะครับ ใต้เบาะจะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงประแจไขน็อตล้อมีมาพร้อมนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ XLS คันนี้กับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นานถึง 5 ปี และแถมฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนมีคนรู้จักสนใจอยากออกรถฟอร์ดหรืออยากเป็นเจ้าของรถฟอร์ดก็แนะนำมาจองและออกรถกับผมได้เลยนะครับ มีจัดค่าแนะนำให้เป็นพิเศษสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ